รถเข้าใหม่ครับคุณผู้ชม Yaris นะครับคันนี้เป็น 1.2 Sport ปี 21 นะเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะครับใครหา 5 ประตูไว้ใช้อยู่ผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยนะครับสีเทาดำสีหายากด้วยและคันนี้หัวน็อตเม็ดอาร์คไม่เคยขยับแม้แต่ตัวเดียวหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับรถโคตรเดิมไมล์แค่ 37,000 โลใครหาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งอยู่คลิปนี้ห้ามพลาดและผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมนะครับเหมือนมาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับแงะให้ดูทุกจุดนะครับโครงสร้างหัวน็อตเม็ดอาร์คต่างๆนะฮะเบาะภายในดูคุณผู้ชมฮะเนียนกริ้มนะครับมือเดียวจากป้ายแดงนะครับรถบ้านแท้จอทัชสกรีนมีมาให้เรียบร้อยแล้วแอร์ออโต้มีให้เรียบร้อยแล้วเลขไมล์แค่ 37,000 โลคุณผู้ชมได้สภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้นะครับและฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนแค่ 7,200 กว่าบาทสำหรับการฟรีดาวน์โคตรคุ้มอย่าพลาดคลิปนี้นะครับถ้าใครหาอยู่ตามกันไปดูต่อให้จบเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะฮะพี่ๆที่สนใจนะครับรถยนต์มือ2ทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กันกับผมบิววีออสมือ2นะครับและพบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มียาริสนะฮะหนึ่งคันสวยๆเลยนะครับให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับวันนี้ไม่ได้มาเป็นวีออสนะวันนี้ขออนุญาตเป็นยาริสเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็รถเนี่ยสดมากอยากจะนำเสนอให้พี่ๆทุกคนเลยที่สนใจรถยนต์อยู่นะครับได้ดูตัวนี้กันว่าว้าวขนาดไหนนะครับสีนะฮะของตัวรถนะครับยาริสเดี๋ยวผมแจ้งในเรื่องของรุ่นก่อนแล้วกันนะครับคันนี้นะครับยาริส5ประตูฮะแฮชแบ็ก 1.2 Sport ปี 2021 ครับคุณผู้ชมฮะเรียกว่าเป็นตัวรองท็อปนะครับแล้วก็สีเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นสีเทาดำซึ่งมันเป็นสีที่ค่อนข้างจะหายากเลยนะครับสำหรับ Toyota Yaris นะฮะปกติแล้วเราจะเห็นสีดำสีขาวซะเยอะนะครับพวกสีบรอนซ์เงินหรือว่าสีเทาดำเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นค่อนข้างจะหายากเลยรถตามท้องตลาดช่วงนี้นะครับก็ถ้าเกิดเป็นบรอนซ์เงินอย่างนี้เราเห็นกันตาม Altis Vios เนี่ยเยอะเลยถูกไหมฮะไอ้พวก Altis Vios เนี่ยสีดำอย่างอื่นเนี่ยหายากนะครับแต่กลายเป็นว่ายาริสเนี่ยสีดำสีขาวเนี่ยหาง่ายนะฮะแต่สีเทาดำกับสีบรอนซ์เงินเนี่ยหายากนี่เป็นอีกหนึ่งคันที่เรียกว่าสีหายากนะครับยาริส 1.2 Sport ปี 2021 นะคุณผู้ชมเป็นตัวรองท็อปนะครับปี 21 เนี่ยก็จะเขาเรียกว่า change มาแล้วนะครับเป็นโฉมก่อนตัวปัจจุบันนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกต่างๆนะดีไซน์การตกแต่งนะฮะเครื่องยนต์ก็อัปเกรดมาแล้วเป็น92แรงม้าไม่ใช่เครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับตัว ปี 18 19 เนี่ยจะยังเป็น 86 แรงม้าอยู่นะครับพอเป็น 21 ขึ้นมาปุ๊บเปลี่ยนเป็น 92 แรงม้าเรียบร้อยแล้วก็ทำให้อัตราการเร่งเนี่ยตอบสนองเท้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับที่ผมขับมานะยาริสปี 21 22 ขึ้นไปเนี่ย ตอบโจทย์นะคุณผู้ชมในเรื่องของอัตราการเร่งช่วงออกตัวเนี่ยไม่อืดเลยนะครับ92 แรงม้ากระชากในเรื่องของการออกตัวได้ดีนะครับไฟหน้าก็เป็น Full LED เรียบร้อยแล้วนะครับแจ้งราคากันก่อนแล้วกันก่อนจะเข้าเรื่องนะครับคันนี้นะฮะยาริส 1.2 Sport ปี 21 เลขไมล์อยู่ที่ 37,000 โลคุณผู้ชมเลขไมล์น้อยด้วยรถบ้านแท้มือเดียวนะครับมือเดียวจากป้ายแดงเลยใช้งานมาแค่ 37,000 โลนะฮะรถเฉลี่ยปีนี้ปี 23 รถเฉลี่ย 3 ปีปีละหมื่นกว่าโลนะฮะถือว่าเป็นการใช้งานปกติทั่วไปเลยนะครับและราคาไม่แรงด้วยนะฮะ 425,000 บาทคุณผู้ชมฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผ่อนอยู่แค่ 7,200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะลูกค้าในกลุ่มข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีนะครับไม่ต้องมีเครดิตก็ได้รับดอกเบี้ยพิเศษ นะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นเองนะก็ใครสนใจเนี่ยติดต่อมาได้หรือว่าจะเป็นลูกค้ากลุ่มอื่นนะครับขายของตลาดนัดนะฮะพ่อค้าแม่ขายเปิดร้านขายของชำนะครับอย่างอื่นก็ออกได้นะครับก็แล้วแต่เงื่อนไขแต่ละอาชีพกันไปนะครับแต่ออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดออกได้มีบริการฝากเซ็นถึงที่นะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยเรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ไม่มีแน่นอนนะครับตรงนี้เราการันตีออกให้ในสัญญานะครับแล้วก็ตรวจรถฟรีอีก274จุดนะครับจากบริษัท Apple Auction นะครับเป็น Third Party นะครับไม่ใช่ตรวจกันเองนะครับเป็นบริษัทมาตรฐานสากลมาตรวจสภาพรถให้เลยนะครับเพราะว่าธนาคารเองเนี่ยก็อยากได้รถดีๆเข้าไปอยู่ในระบบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับออปชั่นสเปคต่างๆนะครับเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับรูปโฉมเนี่ยปรับมาจากตัวก่อนหน้านี้พอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะฮะไฟหน้าจะไม่มีละโปรเจคเตอร์นะครับจะได้เป็น Full LED แบบนี้เลยนะครับเพราะรถสมัยใหม่นะก็จะเป็นไฟหน้า LED กันหมดแล้วนะครับ Full LED นะครับไม่เชิงว่า Full แล้วกันคุณผู้ชมผมขออภัยนะมันจะติดอยู่นิดเดียวก็คือตัวหลอดไฟเลี้ยวนะครับหลอดไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับแต่โคมหลักไฟหน้าเนี่ยเป็น full หมดเลยไม่ว่าจะเป็นไฟสูงหรือไฟต่ำเป็น LED หมดเลยนะครับด้านล่างจะเป็นไฟหรี่ทำหน้าที่เป็น daytime running light ด้วยนะก็เป็น LED light guiding ไปนะครับเบ้าไฟตัดหมอกด้านล่างมีติดมาให้แต่ตัวสปอร์ตเนี่ยไม่มีไฟตัดหมอกนะ ตามสเปคเดิมโรงงานเลยป้ายแดงตัวสปอร์ตไม่มีไฟตัดหมอกติดมาให้นะครับจะมีเฉพาะรุ่นท็อปก็คือสปอร์ตพรีเมียมเท่านั้นที่จะมีไฟตัดหมอกติดมาให้นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อนิดนึงนะครับแต่เราไม่ได้ซีเรียสไฟตัดหมอกติดเอาก็ได้ fog lamp ด้านหน้านะครับคู่หน้าก็น่าจะ1,000 กว่าบาท ไม่แรงนะครับใครซื้อคันนี้เดี๋ยวผมติดไฟตัดหมอกให้ก็ได้ไม่ยากอะไรนะครับกระจังหน้านะครับออกแบบมาเป็นรังผึ้งแบบนี้นะก็ให้ flow อากาศได้ดียิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมให้ดูละเอียดเหมือนเดิมเลยนะไล่โครงสร้างให้ดูนะครับหัวน็อตเม็ดอาร์คต่างๆเปิดห้องเครื่องให้ดูสตาร์ทรถให้ดูนะครับรอดูกันต่อไปภายในคลิปนะครับนี่กันชนแน่นสนิทติดกันดีกับตัวแก้มนะสีผิวพรรณสวยงามเลยเทาดำนะครับเวลาโดนแดดเนี่ยคุณผู้ชมดูนะเวลาโดนแดดเนี่ยประกายมุกๆด้วยเห็นไหม เนี่ยมันประกายมุกๆนะเห็นไหมข้างในเนี่ยสวยเลยคุณผู้ชมสีผิวพรรณเรียบเนียนเสมอกันนะครับงดงามนี่เทาดำสวยๆดูเข้มๆแต่ไม่มืดทึบเหมือนสีดำนะครับ ทำออกแบบมาให้แบบว่า จริงๆรถสีเนี้ยหล่อใครๆเห็นก็มองอย่างนั้นนะสำหรับผมนะพอเนี่ยมีกระจกมองข้างที่เป็นสีดำสเกิร์ตด้านล่างที่เป็นสีดำเนี่ยมันก็ตัดกับตัวรถที่เป็นสีเทาที่ดี นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับล้อแม็กนะฮะแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับแม็กปี๊บเอ็ดลายแบบนี้ดิสเบรกคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกนะครับแม็กเป็นขอบ15นะครับลายใบพัด two-tone แบบนี้นะครับยางนะครับรัดมาเป็นดันลอปนะฮะดันลอป EC 300นะคุณผู้ชมใช่ไหม EC 300นะครับ EC 300 พัดด้วยนะครับเป็นยางติดรถมาเลยปี 21 นี่ ปี 21 นะครับยางติดรถเลยใช้งานมา 30,000 กว่าโลนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ดอกยางร่องยางยังโอเคอยู่ก็มีกินบ้างตรงนี้เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมพิจารณาให้สำหรับใครที่มาซื้อรถกับผมนะครับเดี๋ยวผมพิจารณาให้ใหม่หมดนะครับนี่ก็เบ้าโช้คซุ้มล้อนะเดิมๆเลยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คคมกริบนะฮะนี่รถสวยๆเลยนะคุณผู้ชมดูโครงสร้างดิ นะครับสดๆเลยแบบนี้แค่เปื้อนฝุ่นเฉยๆเวลาขับมาที่เหลือโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยยังใสกลิ้งเลยเพราะใช้มาแค่ 30,000 กว่าโลเองคุณผู้ชมเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดเลยนะครับใครหาอยู่นะใครชอบติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทรผมแจ้งไว้ให้หน้าคลิป 0855366287 บิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ กระจกด้านหน้าเดิมแท้โตโยต้านะครับแล้วก็เป็นกระจก acoustic glass นะครับกระจกซับเสียงนิรภัย2ชั้นด้วยติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับเป็นด้านหน้ารู้สึกจะเป็น60รอบคันนะก็ถือว่าไม่ได้มืดทึบมากนักแต่กันแสงได้ดีนะครับฟิล์มก็ฟิล์มเกรดดีด้วยฟิล์มน่าจะติดออกมาจากป้ายแดงเลยอันนี้ นะครับก็สวยๆเลยผิวพรรณต่างๆนะคุณผู้ชมสเกิร์ตด้านล่างนะฮะ บันไดข้างนะครับที่ทำชายล่างออกมาเป็นสีดำนะครับก็ออกแบบมาจากป้ายแดงไม่ได้ติดเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผิวพรรณงดงามรายละเอียดต่างๆนะครับไฟท้ายเป็น Full LED นะไฟท้ายเป็น Full LED เรียบร้อยแล้วขออภัยไฟท้ายเนี่ยจะเป็น LED Light Guiding นะครับก็เปิดมาจะเป็นเส้นสีแดงๆนะครับปกติผมให้ดูทุกคลิปอยู่แล้วนะครับกันศาสตร์มีให้เรียบร้อยแล้วเสาอากาศนะครับเป็นเสาอากาศธรรมดายังไม่ใช่ shark fin นะ ก็สามารถติดเพิ่มเติมได้สำหรับเสาอากาศ shark fin นะครับเรามาไล่ดูโครงสร้างกันกระจกเดิมแท้ทุกบาน <coughs> ขออภัยครับอ่ะแง้มให้ดูเบาะกันนิดนึงก่อนภายในเดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับอีกทีหนึ่งนี่เบาะหนังนะครับเดินด้าย stitching สีฟ้าแบบนี้นะครับเบาะหนังแบบ bucket seat นะครับก็ถือว่ารองรับโอบสรีระได้ดีนั่งสบายขับสบายนะครับไล่มาที่โครงสร้างหัวน็อตนะครับเสา B เดิมๆเลยไม่เคยขยับนะคุณผู้ชมแผ่นเพจด้านล่างปี 21 เดิมแท้ไม่ลอกไม่ถลอกอะไร นะครับนี่ สวยงามคุณผู้ชม 425,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,200 กว่าบาทซื้อได้นะคุณผู้ชมใครหายาริสไว้ใช้งานนะครับไม่ต้องไปใช้เงินดาวนะและผ่อนอยู่ใน rate 7,000 ต้นๆเนี่ยโอเคเลยนะครับเงินเดือนคูณ 2 ของค่างวดก็ออกรถได้แล้วอย่างคันนี้ 7,200 เงินเดือน 15,000 เอาแบบเหลือนะเงินเดือนแบบรวมหักแล้วเหลือ 15,000 เนี่ยซื้อรถได้เลยนะคันนี้ฟรีดาวน์จบคนเดียวได้นะครับนี่หัวน็อตเม็ดอาร์คต่างๆเดิมๆนะครับรถเรา เรียกว่าการันตีในเรื่องของโครงสร้างอยู่แล้วนะครับรถของทางเพชรยนต์เราคัดแต่เกรด A นะครับเพชรยนต์เนี่ยก็เจ้านายผมนะ ฮะพี่ก้อยนะครับคุณวชิระณรงค์เพชรนะครับก็เป็นประธานบริษัทของเพชรยนต์นะครับแล้วก็เป็นนายกสมาคมรถมือ2กลุ่มมินบุรีด้วยนะครับตรงนี้เปิดมา 25 ปีนะใครมาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย 68 แยก 1นะครับซอยเสรีไทย 68 แยก 1นะครับหลังโรงพยาบาลเสรีรักษ์นี่เราเห็นโรงพยาบาลเสรีรักษ์อยู่ไกลๆตรงนี้นะครับกำลังซ่อมบำรุงปรับปรุงอยู่นะครับก็ตรงนี้แหละเพชรยนต์อยู่ตรงนี้เองไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลกันเลยนะครับก็ต่างจังหวัดออกได้นะครับต่างจังหวัดก็ดูรถผมผ่านคลิปได้เลยนะครับเพราะว่าผมรีวิวให้ดูละเอียดอยู่แล้วนะครับเบาะด้านหลังสวยๆนะครับดูโครงสร้างด้านหลังต่อเปิดออกมานี่รอยคีบระบอดโรงงานคมชัดกริบเลยคันนี้นะ รอยคีบ robot โรงงานแจ้งให้ฟังทุกคลิปนะครับ robot จากโรงงานคีบตัวถังไปจุ่มสีทำให้ทิ้งร่องรอยนี้ไว้นะครับนี่คือเดิมๆต้องเป็นแบบนี้ ถ้าไม่มีสันนิษฐานได้เลยว่ามีอะไรมานะครับก็ต้องมีการพ่นสีสาดสีมาแหละนะถ้าตัวนี้ไม่อยู่ นะครับก็ว่ากันไปนะตามสภาพรถอีกทีหนึ่งถ้าซื้อรถแบบนั้นจะเป็นรถเกรด C นะถ้าไม่ซีเรียสไปซื้อแบบนั้นก็ได้ครับคุณผู้ชมพูดตรงๆนะถ้าเกิดใครแบบว่าซีเรียสเรื่องราคารถแบบนั้นราคาถูกนะครับเพราะว่ามีตำหนิมาราคาจะถูกเป็นพิเศษ นะครับแบบนั้นก็ได้นะถ้าจะซื้อแบบนั้นก็ได้ก็แต่เพชรยนต์ไม่มีขายเพชรยนต์เราขายแต่รถเกรด A โครงสร้าง เกรด A เท่านั้นนะครับราคาเราก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะก็หลายคนนะครับถือว่าระบายแล้วกันไม่เชิงว่าระบายพูดให้ฟังนะครับหลายคนเอาราคามาบัฟกันนะครับมาบัฟผมอย่างเงี้ยที่อื่นคุณบิวโฉมนี้ขายอยู่ 2-3 แสนต้นๆโอ้โหพี่3 แสนต้นๆพี่ซื้อรถปี21เลยนะ พี่ต้องฉุดคิดแล้วว่า มันเป็นยังไงเนาะพี่เนาะรถเขาก็ขายอยู่4ต้นๆแล้วแต่นะอาจจะดิฟต่างกันอยู่ที่หมื่นสองหมื่นเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่า3ต้นๆเงี้ย3กลางๆเงี้ยปี21พี่ เราต้องคิดแล้วถูกไหมครับไม่ใช่แค่ว่าราคาถูก ถูกก็ซื้อถูกก็ซื้อเราต้องดูรถด้วยนะอย่างคลิปนี้เวลาผมถ่ายคลิปเนี่ยผมก็ให้ดูละเอียดรายละเอียดรถทุกอย่างเลยนะครับรถก็มี warranty ให้มีใบ cer ให้เวลาตรวจสภาพรถนะครับจากบริษัท Apple Auction นะเราไม่ได้ตรวจกันเองด้วยตรงนี้มันเป็นเรื่องของความสบายใจด้วยซื้อรถยนต์มือสองนะครับซื้อทั้งทีนะผ่อนกันยาวๆนะ4 ปีถึง4 ปีถึง7 ปีนะครับ รถมันอยู่กับเรายาวๆนะครับ บางทีราคาต่างกันหมื่นสองหมื่นเงี้ยเราเลือกคุณภาพดีกว่าครับหมื่นสองหมื่นกับอายุรถที่ต้องอยู่กับเราไปนานๆนะครับตรงนี้เราต้องคิดตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อด้านหลังนะครับเปิดฝาท้ายดูโครงสร้างกัน เบาะนะครับด้านหลังเนี่ยพับได้นะแต่ผมพับให้ดูหัวน็อตก่อนอันดับแรก หัวน็อตเดิมๆเลยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะคมกริบเม็ดอาร์คคมๆสวยๆซีลในด้านในขออนุญาตนะเอาเล็บจิกเข้านี่เห็นไหมฮะเป็นรอยเล็บแบบนี้ซีลนะครับเอาเล็บจิกเข้าสวยๆคุณผู้ชมคันนี้หัวน็อตกริบเลย นะครับไมล์37,000ล่องนะล่องท้ายนะเห็นไหมฮะ เม็ดอาร์คเนี่ยคมๆแบบนี้ล่องท้ายโช้คเดิมๆ นะครับสวยๆเลยไฟท้ายไทโคอิโตะเดิมแท้จากโตโยต้านะครับต้องไทโคอิโตะบางรุ่นนะครับอย่างบางรุ่นจะเป็นสแตนเล่ก็อันนั้นก็แท้เหมือนกันสแตนเล่นะครับแล้วแต่รถนะครับแต่ถ้าเป็นของโตโยต้าส่วนมากจะเป็นหน้าหลังจะเป็นไทโคอิโตะหมดเลยเดี๋ยวพาไปดูไฟหน้าด้านหน้าด้วยท้ายคลิปนะเดี๋ยวผมวนรอบคันก่อนนะครับแผงตั้งท้ายด้านหลังมาเปิดดูนะครับ มีการลอยมาให้ขออภัย แผ่นรองถาดรองท้ายเรียกผิดนิดนึงนะครับมีถาดรองท้ายมาให้แล้วยาริสนะครับเครื่องมือนะครับในเรื่องของชุดปะยางฉุกเฉินมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับจะไม่มียางอะไหล่เนาะสำหรับยาริสนะครับเพื่อลดในเรื่องของน้ำหนักให้เป็นรถอีโคคาร์ด้านหลังดูยังไงเดิมไม่เดิมบอกทุกคลิปเลยนะครับสีน้ำมะพร้าวสีขาวเนี่ยตรงนี้คุณผู้ชมจะต้องเป็นสีนี้นะครับถ้ามันเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแสดงว่าโดนสาดสีมาอันนี้เดิมๆฮะคุณผู้ชมยาวไปเลยเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่นะครับไม่มีรอยคงรอยเคาะอะไร นะแบบนี้ แผงตั้งท้ายเดี๋ยวผมแงะให้ดู แผงตั้งท้ายคือตรงนี้นี่เปิดออกมาแผงตั้งท้ายเห็นไหมฮะ ซีลเดิมๆแบบนี้นะครับรถไม่มีจิ้มท้ายมาคุณผู้ชม ให้ดูทั้งเส้นเลยแผนกล้องไป นะคนดูอยู่อาจจะมึนหัวนิดนึงนะเพราะว่าผมต้องเอากล้องเข้ารูนะครับขออภัยด้วยตรงนี้มันแคบนะครับนี่ ซีลเดิมๆเป็นอาร์คเดิมๆดูกันให้เห็นจะๆนะครับดูรถกับผมบิวเพชรยนต์รีวิวให้ดูละเอียดให้เหมือนมาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับไม่ใช่ว่าส่งแต่รูปไปให้ดูแล้วมันจบกันกลางอากาศอันนี้ให้ดูทุกซอกทุกมุมในละเอียดตัวรถนะครับเคลียร์กันไปทีละอย่างทีละอย่างเลยนะครับ กระจกด้านหลังนะครับเดิมแท้โตโยต้ามีไลฟ้ามาให้มีไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ด้านในนะตรงนี้ก็เป็น LED ด้วยนะครับสวยๆคุณผู้ชมฮะขออภัย 425,000 ฮะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,200 กว่าบาทนะครับดูผิวพรรณเวลาโดนแดดเงาเงามุกมุกแบบนี้นะถ้าให้เรียกว่าเทามุกก็ไม่ปลายนะครับประมาณนี้นะด้านหลังนะครับล้อสวยๆเหมือนกันนะครับแม็กหลังยาง EC 300 เหมือนกันนะครับเป็นปี 21 ติดรถมากระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับราคาอยู่ที่ 425,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,200 นะฮะถือว่าโอเคทุกอย่างโดยรวมนะครับรถโครงสร้างเดิมราคาเกรด A แบบนี้ โคตรคุ้มนะครับใครสนใจอยู่รีบเลยนะหารถไว้ใช้สักคันหนึ่งนะครับรอยคีบระบอดโรงงานต่างๆอยู่ครบถ้วน นะครับหัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆเนี่ยดูดิน็อตเนี่ยสี mark ยังอยู่เลยนะครับไม่เคยโดนไขโดนแกะอะไรออกมานี่หัวน็อตประตูหลังเนี่ย ให้ดูละเอียดละเอียด นะครับ เดิมๆฮะประตูเดิมๆมาดูด้านหน้าเดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันด้วยนะมือเปิดนะครับก็ยังเป็นในเรื่องของสีเดียวกับตัวรถอยู่นะครับแล้วก็มีดอกไขให้กุญแจเนี่ยจะเป็นรีโมทนะสำหรับสปอร์ตเนี่ยยังไม่ใช่ปุ่ม push start นะครับเป็นรุ่นรองท็อปนะครับกุญแจจะเป็นรีโมทดอกไขแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ดูแผงประตูก่อน อันดับแรกนะแผงประตูแดชบอร์ดนะครับคุมโทนสีดำเลยตรงนี้จะเป็น soft touch ก็คือวัสดุหนังหุ้มมาเดินได้สีฟ้านะครับส่วนแผง control นะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับกระจกข้างขึ้นลงไฟฟ้าด้านขวาออโต้ได้นะครับมี central lock ให้เรียบร้อยนะประตูเดิมๆนี่เม็ดอาร์ค สวยๆนะครับโดนแดดนี่ดีเลยผมอาจจะร้อนนะแต่พี่ๆได้เห็นชัดผมก็โอเค นะครับรีวิวก็ได้เห็นจะๆปกติจะรีวิวช่วงเย็นนะวันนี้พอดีเป็นวันหยุดนะครับก็มีโอกาสได้เข้ามารีวิวรถเห็นคันนี้เข้ามาใหม่ก็เลยจัดให้สักหนึ่งดอกนะเพราะว่าสีหายากด้วยนี่เดิมๆนะครับหัวน็อตเม็ดอาร์ค สติกเกอร์ลมยางครบถ้วนนะครับ สวยๆคุณผู้ชม นะเบาะเนี่ยดูเบาะดูสภาพเบาะเบาะไม่ช้ำด้วยนะครับอาจจะเปื้อนอยู่เดี๋ยวสปากันก่อนออกรถอีกทีนึงนะครับไม่ต้องห่วงพรุ่งนี้เราจัดการเก็บให้หมดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ล้างขัดสีให้สปาภายในให้ฆ่าเชื้อโอโซนให้ไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของรายละเอียดตัวรถเพชรยนต์เก็บให้หมดเบาะแน่นๆฮะ สวยๆเลย นะครับเม็ดอาร์คแกะมาให้ดูให้ครบทุกจุด นะครับประตูด้านหน้าฝั่งคนขับ เดิมๆแบบนี้ งดงาม โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในรถกันว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง อันดับแรกพวงมาลัยก่อนเลยพวงมาลัยหุ้มหนังครับ multifunction ทั้งสองฝั่ง ฝั่งซ้ายเอาไว้ใน control ในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเป็นโหมด ฝั่งขวารับสายวางสายได้นะครับ ระบบนะครับไขสตาร์ทบิดสตาร์ทแบบที่ผมบอกไปนะครับ มี traction control มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ traction control การลื่นการถลายการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีนะครับ A off นะครับ start stop system นะครับ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ไฟหน้านะครับออโต้ได้นี่ ไฟหน้าสามารถเปิดคลิกออโต้ได้ เดี๋ยวพอมันมืดเซ็นเซอร์มันก็จับ มันก็สว่างเองอัตโนมัติอะไรแบบนี้นะครับ ก็ปกติเลย ที่ปัดน้ำฝนนะครับหน่วงเวลาได้ นะ ขึ้นมาบนตัวรถ ขออนุญาตครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะครับ เหยียบเบรกไว้ก่อนนะ ดูนะครับ ไฟโชว์ขึ้นมาสถานะครบทุกอัน นะครับบิด โอเค แล้วมาดูเช็คไฟด้วยในตัวเห็นไหมฮะ ไฟจะเริ่มหายไปทีละอันทีละอัน อันนี้คือที่เหลือมันใช้ได้หมดแล้ว ถ้าไฟอันไหนขึ้นค้างเนี่ย เวลาเช็ครถเนาะ ไฟอันไหนขึ้นค้างเนี่ยแสดงว่ามันมีปัญหานะครับ ไอ้น้ำมันนี่น้ำมันหมดมันก็เลยขึ้นค้างนะครับ ส่วนประตูรถเนี่ยผมเปิดทิ้งไว้นะครับ P ก็คือเบรกมือนะครับ ส่วนคาด belt ก็คือผมไม่ได้คาด belt นะครับ อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ ขออนุญาตเปิดแอร์นิดนึงร้อนนะครับ แอร์นะครับ พูดถึงแอร์แล้วก็แอร์เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เสียงดังฟังชัดแอร์ออโต้แบบนี้ โอเคนะครับเบาเบาไปนิดนึง สามารถเบาได้จากฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เอาไว้ควบคุมอุณหภูมิ นะครับ จอนะครับเป็น touch screen นะครับ จอ 7 นิ้ว touch screen มีกล้องถอยให้เปลี่ยนภาษาได้ แต่ผมใช้ภาษานี้ไปก่อนนะครับ รองรับในเรื่องของ Android Auto Apple CarPlay นะครับ Smart Device Link นะครับ ก็ T-Link นั่นแหละนะครับ Bluetooth ได้ USB ได้นะครับ ใส่ DVD ได้นะครับ ตรงนี้ก็ครบเครื่องเลยนะครับ ในเรื่องของสเปคนะฮะนี่กล้องถอยปุ๊บ มีเลนส์กะระยะให้ด้านหลังนะครับ ก็ปลอดภัยสำหรับคุณผู้หญิงต่างๆนะฮะก็โอเค โดยรวมนะครับแอร์แบ็กรอบคันเนี่ยปลอดภัยด้วยนะแอร์แบ็กรอบคันของ Toyota Yaris นะครับทุกรุ่นเลยนะครับมี 7 ใบนะครับคุณผู้ชมต้องเรียนแจ้งไว้นะฮะ แอร์แบ็กเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาหน้าก่อนเปิดฝาหน้าเดี๋ยวไปดูข้างหน้าแอร์แบ็กรอบคันนี้มี 7 ใบนะครับสเปคเทียบเท่ากับ Camry เลย Camry ก็มี 7 ใบนะครับคู่หน้าใต้เข่านะฮะเสา A นะครับเสา C 7 ใบคุณผู้ชม ด้านหน้ามี 5 ด้านหลังมี 2 ครบ 7 ใบเลยนะครับเรียกว่าปลอดภัยทุกการใช้งานในการขับขี่ และเครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์ 3NR FKE เรียบร้อยแล้วด้วย ก็เป็นเครื่องยนต์92 แรงม้านะครับอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 23.3 กิโลต่อลิตร ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะแล้วก็ขับน่ารักด้วย ขับหล่อด้วยสำหรับตัวแฮชแบ็กเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันครับเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับนี่ดูสำหรับเครื่องยนต์นะใสกลิ้งเลยนะครับไมล์แค่ 37,000 โลคุณผู้ชมฮะ เครื่องยนต์นะครับตามที่ผมแจ้งไป Dual VVTi E นะครับเป็นเครื่องยนต์ 3NR FKE 92 แรงม้าเรียบร้อยแล้ว ตัวเดิมเนี่ย86 แรงม้า อัปเกรดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเป็น 92 แรงม้า ตอบสนองเท้าดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ใครบอกว่ายาริสอืดนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วนะครับ ถ้าเมื่อก่อนนี่คืออืดกว่านี้ แต่ถามว่าถ้าไปเทียบกับ Vios ถ้าไปเทียบกับ Altis ยังไงก็อืดกว่า เพราะว่ารถเป็น Eco Car นะครับ แต่นะประหยัดน้ำมันมากกว่าแน่นอน 23.3 กิโลต่อลิตรตามสเปคเดิมโรงงานนะครับ ก็เปลี่ยนผันไปตามสภาวะ การจราจรนะครับรถตรงรถติดก็ว่ากันไปรถทอนกันไปนะเครื่องยนต์นะครับนิ่งกริกนะฮะ เซลซีนเครื่องต่างๆนะครับเดิมหมดเลยหัวน็อตเม็ดอาร์คนะครับรอยสี mark โรงงานตามคอท่อต่างอยู่ครบแบบนี้ นะคุณผู้ชมใส่กิ้งเลยนะครับเครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะฮะเบ้าโช้คนะครับนี่เบ้าโช้คตะเข็บเดิมนะครับไม่มีรอยแกะรอยแงะนะฮะเม็ดอาร์คเดิมๆนี่คานด้านขวานะครับ แก้มขวาเดิมๆนะครับนี่ซับแรงกระแทกต่างๆอยู่ครบถ้วน หัวน็อตเม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมๆครับใส่กลิ้งนี่คานตัวในทั้งหลายหามุดไปให้ดูนะครับเห็นกันชัดๆนะหัวน็อตฝากระโปรงคุณผู้ชมดูหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับคุณผู้ชมใส่กิ้งเลยตาปั๊มโตโยต้านะครับฝากระโปรงเดิมแท้ นะครับแผงประตูแผง ขออภัยคุณผู้ชมฝากระโปรงสวยๆเลยนะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะฮะซีลนะครับนี่เอาเล็บจิก นี่ลื่นลื่นนะลื่นเล็บจิกเข้าแบบนี้ นะครับนี่ หัวน็อต ฝากระโปรงนะคุณผู้ชมกลิ้งเลยนะครับเบ้าโช้คเดิมๆไม่มีแกะมีแงะหัวน็อตตัวในนะมีฟงมีฝุ่นบ้างนะครับแก้มนะครับเดิม คานเดิมไล่มาสวยๆไฟหน้า ไทยโคยโตะ นี่เดิมแท้ทั้งสองฝั่งเอาย้ายมาดูฝั่งนี้ นะครับไฟหน้าเดิมๆไทยโคยโตะนะคุณผู้ชมซื้อได้นะครับคันนี้ Yaris Hatchback นะ 1.2 Sport ปี 2021 นะครับราคาอยู่ที่ 425,000 บาทฟรีดาวน์ได้ไหมวันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผ่อนอยู่ที่ 7,200 กว่าบาทนะ 7,200 กับอีกหลักสิบ นะครับตอนนี้ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการนะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับยินดีให้บริการนะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะครับผมบิวผู้จัดการฝ่ายขายนะครับปรึกษาผมได้ทุกเคสนะครับซื้อ Vios ซื้อ Yaris ซื้อกับผมเท่านั้นได้เลยนะครับซื้อรุ่นอื่นเนี่ยใครก็ได้นะครับติดต่อใครก็ได้ซื้อรุ่นอื่นนะแต่ถ้าเกิดว่าเน้นเฉพาะ Vios Yaris นะครับ โทรมาหาผมเท่านั้นเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยรถในบริษัททุกคันแหละไม่ว่าจะเป็นกระบะอะไรต่างๆนะเยอะแยะนะครับก็โทรมาหาผมได้เลยเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับก็โทรเบอร์ส่วนตัวเท่านั้นนะคุณผู้ชมถ้าเบอร์โทรเบอร์ส่วนกลางเนี่ยเขาก็จะส่งให้คนอื่นนะ ไม่ได้ติดต่อผมต้องบอกแบบนี้นะครับนอกจากว่าถ้าโทรไปเข้าเบอร์ส่วนกลางขอสายคุณบิวโดยตรงอย่างเงี้ยได้นะครับหรือว่าให้ง่ายสุดแหละ add ไลน์มาหาผมเบอร์โทรผมโชว์ไว้ให้หน้าคลิปแล้วนะครับตรงนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ